ผมมาแล้วครับ อดีตซุปตาร์ลูกยาง เผยโฉมลูกชายคนแรก พร้อมชื่อสุดเท่ หลังจากยุติเส้นทางอาชีพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ไปตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด เพื่อไปประกอบธุรกิจส่วนตัว รวมถึงใช้ชีวิตคู่กับยูจิโร่ ฮิดากะ หนุ่มรุ่นน้องอดีตนักวอลเลย์บอล เพื่อนร่วมชาติ ซาโอริ คิมุระ อดีตซุปตาร์แห่งวงการลูกยาง แดนปาดิบและเอเชีย ยังมีความสุขกับบทบาทใหม่ในฐานะภรรยา และเซเลบริตี้คนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น แถมยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยการอวดภาพที่ตนตั้งครรภ์ให้แฟนคลับได้เห็นเป็นครั้งแรก ก่อนได้รับการกระหน่ำหัวใจไปอย่างถล่มทลาย ล่าสุดซาโอริได้เผยภาพทายาทซุปตาร์ตัวน้อย ที่ลืมตาออกมาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สี่นาฬิกาสี่นาที ในที่สุดเราก็ได้พบกัน ชื่อของผมคือโคทาโร่ครับ ด้วยวัย สามสิบหก ปีในปัจจุบัน ซาโอริยังคงความสดใสน่ารัก และดูเหมือนจะยิ่งสวยสะพรั่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ จากการที่เธอมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น เนื่องจากไม่ต้องโฟกัสกับการฝึกซ้อม และการแข่งขัน ซึ่งจากภาพในอินสตาแกรม ซาโอริ แปดหนึ่งเก้า ที่มีผู้ติดตามเกือบ สี่จุดสอง แสนคน โดยซาโอริยังคงออกงานสังคมอยู่เป็นประจำ รวมถึงไปปรากฏตัวในสนามวอลเลย์บอล ด้วยการพบปะรุ่นน้องทีมชาติ และการออกรายการวาไรตี้ต่างๆ และแน่นอนว่าจะมีเจ้าหนูโคทาโร่เพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งสีสันบนโซเชียลของเธออย่างแน่นอน ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ